ไปเจอบทความจาก The Athletics มาค่ะทุกคนแค่เปิดหัวข้อมายุ้ยว่าน่าสนใจมากๆ หัวข้อของเขาคือลิเวอร์พูลณเวลานี้กำลังพึ่งพาโมฮัมเหม็ดซาลาห์มากเกินไปหรือไม่ที่ยุ้ยบอกไปนะซาร่านี่แก้ปัญหาแก้ปวดลดไข้คิดไม่ออกยิงไม่ได้บอกซาร่าเดี๋ยวซาร่าจัดให้เรารู้กันอยู่แล้วว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในวัย สามสิบสอง ปีนี่คือหัวใจสำคัญในแนวรุกของลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้แล้วซาร่าเกี่ยวข้องกับการทำประตูหรือว่าการทำแอสซิสต์ในแทบจะทุกเกมเลยก็ว่าได้ แล้วก็อย่างในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ถ้าเกิดใครจำกันได้ในวันที่ลิเวอร์พูลตื้อตันแดนกลางเราเล่นกันไม่ดีเลยด้วยแท็กติกที่ยอดเยี่ยมของเอเวอร์ตันทำให้เราเล่นกันไม่ออกซาร่านี่แหละที่ช่วยเอาไว้ทั้งการแอสซิสต์ให้กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์รวมถึงการยิงในประตูที่ขึ้นนำ สองหนึ่ง เวลานั้นถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางทาคอฟสกี้จะมาทำประตูตีเสมอได้ในช่วงนาทีที่ เก้าสิบบวกแปด เป็นนาทีบาปของนาทีบาปนะคะยุ้ยเคยทำเรื่องโมฮัมเหม็ดซาร่าเอาไว้ ตอนนั้นยุ้ยเอาตัวเลขนี่มาจาก ที เอ็น ที Sport ถ้ายุ้ยจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็มีประเด็นดราม่าคนพูดเยอะมากว่า ถ้าไม่มีซาร่ามันก็มีคนอื่นที่สามารถยิงได้ไหม เออ มันตัวเลขไม่น่าจะขาดได้ถึงขนาดนั้น ถ้าไม่มีโมฮัมเหม็ดซาร่าโอเค วันนี้ยุ้ยเอาตัวเลขสถิติรวมทั้งหมดแล้วก็เพิ่มเติมจากที่ The Athletic เขาทำบทความเอาไว้เพิ่มเติมด้วยว่าความยอดเยี่ยมของซาร่านะวันนี้เราจะใช้คำว่าแบกหลังหักได้จริงหรือเปล่า แล้วถ้าไม่มีซาร่ามันจะส่งผลกระทบต่อทีมแค่ไหน เทียบฟอร์มซาร่ากับกองหน้าหรือแนวรุกคนอื่นในทีมแล้วเป็นอย่างไร ปีนี้เนี่ยซาร่าทำไปทั้งการยิงประตูและการทำแอสซิสต์ในเกมเดียว เป็นเกมที่ เก้า ในพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุดอันดับหนึ่งนอกจากนั้นในวัย สามสิบสอง ปีคุณทำไปแล้ว ยี่สิบสอง ประตูกับ สิบสี่ แอสซิสต์และในทุกรายการมีถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูและ สิบเก้า แอสซิสต์และจนถึงณวันนี้เองเขาบอกว่ายังไม่มีสัญญาณที่จะบ่งบอกว่าซาร่ากำลังฟอร์มตก เอามาที่ประเด็นว่าลิเวอร์พูลพึ่งพาซาร่ามากเกินไปหรือไม่ หัวข้อต่อไปคือการมองไปที่สถิติกองหน้าคนอื่นๆในทีมโอเคเรามองแผงรุกทั้งหมดเลย หลุยส์ ดิอาซตอนนี้ยิงประตูไม่ได้มา สิบ เกมติดต่อกัน แต่อันนี้ยูเพิ่มเติมว่ามันมีปัจจัยสำคัญก็คือปีที่แล้วกักโปเล่นไม่ดี เพราะกักโปถูกจับไปเล่นหน้าเป้าด้วย สลับกับปีกซ้าย ดิอาซก็เช่นเดียวกัน สลับกับกักโปในฤดูกาลที่แล้ว ปีนี้เขาต้องเล่นทั้งกองหน้าบ้าง ปีกซ้ายบ้าง การพัฒนามันไม่ได้เต็มที่ มันก็จะส่งผลกระทบไปไม่น้อยเหมือนกัน อันนี้เรื่องก็ต้องมองปัจจัยตรงนี้ด้วยนะคะส่วนดาร์วิน นูนเยสไม่มีประตูใน หก เกมล่าสุดและยิงได้ สาม ประตูจาก สิบเก้า นัดหลังสุด แต่นี่คือคุณเล่นตำแหน่งกองหน้านะ มันถึงมีข่าวมาตลอดว่านูนเยสอาจจะไปอยู่ที่อื่น แล้วว่ากำลังได้รับความสนใจจากซาอุดิอาระเบีย และเดียโกโจตากองหน้าเกมเมอร์ที่มีค่าเฉลี่ยในการทำประตูที่ดีขึ้น แต่ สาม นัดหลังสุดเขายิงประตูไม่ได้ ปีนี้คนที่มาช่วยทีมได้คือโคดี้กักโปยุเคยทำตอนกักโปเวลาไปดูย้อนหลังได้ แต่ถ้าเกิดเทียบทั้งบทบาทความสำคัญและความยอดเยี่ยม ก็ยังน้อยกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตัวเลขยังห่างกันอยู่พอสมควร เอาไปดูตัวเลขในพรีเมียร์ลีกกันมันมีข้อมูลบ่งชี้ว่าไม่มีสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่พึ่งพานักเตะเพียงคนเดียวในแนวรุกเท่ากับที่ลิเวอร์พูลพึ่งพาโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพราะโมฮัมเหม็ดซาลาห์มีส่วนร่วมถึง หก สิบสองเปอร์เซ็นต์ของประตูในลีกของทีมฤดูกาลนี้นี่คือตัวเลขที่สูงมาก ตัวเลขนี้เขามีตารางขึ้นให้ดูด้วยว่าเปอร์เซ็นต์ประตูและแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกเมื่อเทียบกับประตูทั้งหมดของทีมที่เกิดขึ้น มีการไปเปรียบเทียบกับกองหน้าอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เป็นหนึ่งในกองหน้าที่แฟนลิเวอร์พูลหลายคนอยากได้ ยังทำไป ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลียมดิแลปของอิปสวิชทาวน์คนนี้ก็มาแรงเหมือนกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คริสวูดค่ะของ Nottingham Forest ทำไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าเกิดเราตัวดังๆหน่อยก็ ออลลิงบราวน์ฮาแลนด์ของแมนซิตี้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์โคพาเมอร์เชลซี สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นั่นทำให้เห็นว่าลิเวอร์พูลพึ่งพาซาร่ามากกว่าที่แมนซิตี้พึ่งพาฮาแลนด์หรือว่านิวคาสเซิลพึ่งพาอเล็กซานเดอร์อิซักนั่นหมายความว่าเอาปีนี้ถ้าเราย้อนไปยุเคยทำตอนอาร์เนอร์เอาไว้นะคะ เรื่องแท็กติกหนึ่งว่าสถิติตัวเลขมันบอกแล้วว่ายังไงซายังไงเนี่ยอาร์เนอร์ก็ต้องมีซาร่าหรือฟานไดสองคนนี้คือ สอง คนที่ได้การันเตอร์ถูกการันตีว่าลงสนามในทุกเกมในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว โดยส่วนใหญ่เป็นต้องเป็นตัวหลัก ถ้าซาร่าไม่ได้ลงสนามลิเวอร์พูลอาจจะมีปัญหาในการผลิตสกอร์ ซึ่งเราเห็นแล้วในหลาย ๆ เกมที่ลิเวอร์พูล rotation อันนี้มาอีกหนึ่งข้อมูลละกัน ถ้าเราเอา overall ตลอดกาลในพรีเมียร์ลีกสถิติของซาร่าเนี่ยโอ้โหเทียบได้กับตำนานของพรีเมียร์ลีกอย่างอลันเชียเรอร์เลยนะ ที่ตอนอยู่แบล็กเบิร์นโรเวอร์สในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มันมีประวัติศาสตร์ว่าพึ่งพานักเตะเดี่ยวๆมากที่สุดก็คือเอาง่ายๆว่านักเตะที่เป็นเดอะแบกอะเดอะแบกของทีมอะอย่างเราเคยคุยว่าโอโคพาเมอร์ของเชลซีนี่มีหลายคนแซวเป็นโคพาเมอร์ยูไนเต็ดไหมก็ยังไม่เท่าซาร่าอลันเชียเรอร์นี่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์อันดับหนึ่งเนี่ยคือแมทธิวเลอทิซีเอค่ะของเซาท์แฮมป์ตันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่มี หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และซาร่าเท่ากันกับอลันเชียเลอร์ค่ะ น่าสนใจนะ ข้อมูลสถิติเนี่ยมันแตกต่างกันนะทุกคนคืออย่างนี้ สมัยก่อนเนี่ยบทบาทของของตัวรุกมันค่อนข้างชัดเจนถูกไหมคะ แต่ในสมัยเนี้ยตำแหน่งมันต้องช่วยกันเล่น มันต้องมีความเป็น dream team แต่ปรากฏว่ามันเป็นนั่นคือในยุคแบบ แปดสิบ เก้าสิบ ทุกคนนึกออกไหมว่าเอ้ยฟุตบอลเป็นแบบนั้น แต่วันนี้ในวันที่บอกว่าฟุตบอลต้องเล่นเป็นทีมต้องช่วยกันเล่นต้องเป็นบอลระบบ ภายใต้บอลระบบนั้นสุดท้ายทำไมมันจบที่ซาร่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์นี่มันสูงมากนะคะ และถ้าเกิดเราเทียบกันเอ่อกับค่า expected goal touch in box หรือว่า expected assist สถิติอื่นๆ ซาร่าก็ยังเป็นผู้เล่นที่มี expected goal สูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกอยู่ในพื้นที่อันตรายมากกว่าผู้เล่นคนอื่นและได้รับบอลในเขตโทษมากที่สุด ซึ่งหมายความว่าเพื่อนร่วมทีมพยายามสร้างโอกาสให้โมซาร่ามากกว่าคนอื่น และซาร่ายิงเฉลี่ย สามจุดเก้า ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที มีเพียงแค่อองตวนเซเมโยของบอร์นมัธแล้วก็โนนี่มาดูเอเก้ของเชลซีที่ยิงต่อเกมมากกว่าเขาเท่านั้นเองเอาไปดูตำแหน่งกองหน้าโดยตรงอย่างดาร์วินนูนเยสกับเดียโกโจตาค่ะ ค่า เอ็กซ์ จี ดาร์วินนูนเยสเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นี่น้อยลงนะ จาก ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เหลือ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ขณะที่เดียโกโจตาค่ะเดียโกโจตาเนี่ย ศูนย์จุดสี่หก เป็น ศูนย์จุดหกสาม สรุปง่ายๆว่านูนเยสมีโอกาสยิงและสัมผัสบอลในเขตโทษลดลงจากฤดูกาลที่แล้ว อาจจะไม่รู้ว่าด้วยเกมลงสนามมันน้อยลงหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจ และโชต้าที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นคือค่า เอ็กซ์ จี สูงขึ้นแต่การทำประตูมันได้น้อยลง อยู่ว่าตัวเลขทั้งหมดเนี่ยถ้าเราเทียบทั้งหมดมันอาจจะทำให้เราได้เห็นภาพมากขึ้นแล้วนะคะว่าที่เขาบอกว่าซาร่าแก้ปวดอ่ะมัน น่าจะจริงลิเวอร์พูลพึ่งพาซาร่าในเกมรุกมากกว่าทุกทีมในพรีเมียร์ลีกค่ะ ซาร่ามีสัดส่วนในส่วนร่วมในการมีประตูของทีมสูงสุดในอันดับ สอง ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก และกองหน้าคนอื่นฟอร์มตก นั่นหมายความว่าซาร่าแบกทีมหลังหักมากยิ่งขึ้น และหากไม่มีซาร่ายุว่างานนี้ลิเวอร์พูลเสียความอันตรายไปเป็นอย่างมาก และยุ้ยก็เชื่อในข้อมูลที่ยุ้ยเคยทำคลิปเอาไว้เมื่อนานมากแล้วลองไปย้อนดูตอนต้นๆแรกๆได้ที่หลายคนถกเถียงกันยุ้ยว่ามันสถิติไม่ได้โกหกนะ หลายคนอาจจะพูดว่าต่อไม่มีซาร่าก็จะมีคนอื่น แต่ยุ้ยเชื่อมั่นว่าด้วยตัวเลขที่ซาร่าทำเอาไว้ขนาดเนี้ยต่อให้เขาบอกว่ามีคนอื่นอยู่ในทีม ก็เชื่อว่าไม่มีใครทำได้เท่าซาร่าอยู่ดี ทุกคนล่ะคะ คิดยังไง นี่ยังไม่ได้ขยายต่อเรื่องที่ว่าสัญญาคลุมเครือหรืออะไรอย่างไรด้วยนะ ยังไม่ได้มีความชัดเจนออกมาในประเด็นนี้อีก แล้วถ้าลิเวอร์พูลไม่มีซาร่าหรือถ้าจะไม่พึ่งพาซาร่าสมมุติเกิดเจ็บขึ้นมาโชคร้ายจริงๆ ในช่วงเข้มข้นแบบนี้ ทุกคนคิดว่าลิเวอร์พูลควรทำยังไงดี?